สวัสดีครับผมก๊อฟครับต้อนรับ Porsche เก้าเก้าเจ็ด นะครับ วันนี้คุณลูกค้ามาใช้บริการเลยครับ เดี๋ยวมาดูเลยครับ เป็นลำโพงสามทางหน้านะครับ ประกอบไปด้วย แยกชิ้นนะครับของ Alpine นะครับ S Series นะครับ เสียงกลางจะเป็นของ Audison ครับ เอ พี สี่ ครับ ผู้หลังนะครับจะเป็น เอ พี เอ็กซ์ สี่ ของ Audison นะครับ center ครับ เอ พี สอง นะครับพอนะครับ Power Amp พร้อม processor ครับ Alpine ในรุ่น PXE-R หกร้อย นะครับ sub box ลึกสุดใจครับของ Alpine ในรุ่น เอส แปดร้อย ครับเห็นครับเสียงที่สุดยอดขนาดไหนครับสักครู่เดียวโอเคครับในส่วนของบูฟเฟอร์นะครับแตกละเอียดเรียบร้อยครับโอเคครับครับในส่วนของเสียงกลางนะครับเราก็ใส่ Audison เอ พี สี่ ลงเรียบร้อยครับโอเคครับนี่ครับในส่วนของ center นะครับ เอ พี สอง นะครับของ Audison ลงที่เรียบร้อยครับครับในส่วนของด้านหลังนะครับ Audison เอ พี เอ็กซ์ สี่ ครับลงที่เรียบร้อยครับ Alpine PXE-R หกร้อย ก็ลงมาที่เรียบร้อยแล้วครับโอเคครับโอเคครับในส่วนของด้านหลังนะครับเราก็ใส่ sub box ของ Alpine เอส แปด ครับโอเคครับแล้วเราก็ทำแผงครอบอีกทีครับนี่ครับโอเคครับสวยงามครับเข้ารูปเลยครับโอเคครับโอเคครับเก้าเก้าเจ็ดคันนี้นะครับก็ทำการติดตั้งเสร็จเป็นเรียบร้อยครับกับ PXE-R หกร้อย นะครับนะครับเราก็สามารถนะครับปรับย่านความถี่ได้ถึงสามสิบเอ็ด band เลยครับท่านผู้ชมครับนะครับยังไม่พอนะครับยังสามารถ preset mem ได้นะครับโอเคครับ Front Stage Surround นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองเชื่อมต่อบลูทูธดูครับโอเคครับสักครู่เดียวครับครับในส่วนของ ดี อาร์ ซี Alpine นะครับเราก็สามารถนะครับเลือกซอสได้เลยนะครับอ่านี่เป็น High Level นะครับระบบเดิมนะครับนะครับนี่ในส่วนของบลูทูธนะครับเราก็สามารถ preset mem ได้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับโอเคครับสักครู่เดียว
Wise men say only fools rush in, but I can't help
PXE R หกร้อย ครับ
falling in love with you. Shall I stay? Would it be a sin if I can't help falling in love with you.
โอเคครับ เดี๋ยวฟังอีกแนวครับ
Let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me.
Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love you.
เสียงดีมากครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับ เดี๋ยวฟังอีกแนวครับ
Mm, oh, yeah. Ooh, yeah. This will be an everlasting love. This will be the one I'm waiting for. This will be the first time anyone has loved me. Oh, I'm so glad you found me in time. I'm so glad that you electrified my mind. This will be an everlasting love for me. Oh, loving you is some kind of wonderful, 'cause you show me just how much care you've given me, a thrilling of a lifetime, and made me believe you've got more thrills to spare. This will be an everlasting love. Oh, yes, it will now. Yeah. You brought a lot of sunshine into my life.
โอเคครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจงานติดตั้งระบบเสียงล้ำๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อผมได้นะครับ ผมก๊อฟนะครับ ศูนย์ หก สาม สี่ เก้า แปด หก หนึ่ง หก แปด ขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจนะครับ แล้วรอชมในคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ